ทำการผสมเทียมครับ ข้อมูลงัวตัวนี้ลูกหนึ่งเนาะครับ หลังจากที่คลอดมานี่ลูกเพิ่นจักเดือนแล้ว
ปีหนึ่งแล้วครับ
ปีหนึ่ง หาก็ขึ้นนี่บ่
ครับ ค่อยแน่ครับ
ตัว หาก็แสดงอาการเป็นสัดนี่บ่
แม่น
โอ้ ขึ้นตั้งแต่มื้อใด
สามมื้อแล้ว
สามมื้อ มื้อแรก มื้อแรกมีน้ำเมือกทั้งสองมื้อเนาะ สามมื้อเนาะ เออ บางตัวมันจะขึ้นยาวแน่ครับ อาการเพิ่นเป็นจั่งใดครับ อาการขึ้น
ขึ้นโคมหมู่ครับ
ขึ้นโคม จับหางได้ครับ อาการของเพิ่นขึ้นเป็นสัดครับ แสดงอาการแรกๆ จะเริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมครับ อยากฮ้อง อยากขึ้นโคมนะครับ หลังจากนั้นก็สิมีน้ำเมือกใสๆ น้ำเมือกใสนี่สองมื้อเนาะ
ครับ ประมาณ
เพราะสัตว์บางตัวมันคลอดลูกมันนานแล้ว มันนานขึ้น มันจะขึ้นยาวแน่ สองสามมื้อ
ครับ
มื้อแรกจะเป็นพางๆ พางๆ ก่อน พอรู้พฤติกรรม มื้อที่สองน้ำเมือกเต็ม มื้อที่สาม แต่มื้อนี้มื้อที่สามนี่เห็นบ่ครับ
สี่
มื้อที่สี่เนาะ เออ เพราะว่าเบิ่งแล้วเพิ่นก็ยังบวมอยู่นะครับ แต่วานนี่ก็บวมกว่านี้อยู่แม่นบ่
ครับ
ฮะ บวม น้ำเมือกเต็มเลยบ่วานนี่
บ่หลายปานใดครับ
เริ่ม แต่ว่ามื้อก่อนนั่นหลายเนาะ เออ โอเค เดี๋ยวตรวจท้องมันก่อน ครับ ทำการตรวจท้องมันก่อน <coughs> เคยผสมเทียมนี่บ่งัวตัวนี้
เคยครับ
อยู่ไปได้นะ อยู่ใหม่ไปนี่นะ อยู่ไปทางหน้านี่ บ่ ใส่วิธีดัน ดัน บ่แม่น มันจังจะอยู่ไปบ่นี่ อยู่ไป เออ นั่นแหละครับ นั่นแหละ ขึ้นคักอยู่นี่ยังแดงอยู่ อ๋อ เตะ เป็นมวย มันบวม อวัยวะเพศบวมครับ มีเลือดมาเลี้ยงหลาย แดง เข้ามาก่อน บ่แน่นะ บ่ มันเงียบแล้ว มันอาจจะไปลักเซิงแถวทางอื่นมาก็ได้
แต่ว่า เอ้า เถิกบ่มีครับ
เถิกบ่มีบ่
เถิกน้อยครับ ตัวเดียวขาว
เสือ เราต้องตรวจท้องให้แน่ใจก่อน เพราะว่า ถ้าเพิ่นท้องนะ เฮาสมไปมันก็ เฮาบ่ตรวจมันเฮ็ดให้แท้งได้ครับ บางโตเพิ่นท้องเพิ่นขึ้นอยู่ก็มีได๋ บ่มีหยัง โอเค ผสมเลย ช่วงปลายอาการเป็นสัดครับ บางตัวมันจะขึ้นยาว เฮาก็ต้องสมตอนช่วงเพิ่นจะลงนั่นแหละครับ โอเค พอหลังอาการเป็นสัดนี่ ไข่จะตกนี่ 8 ถึง 2 ชั่วโมงครับ เฮาต้องทำการผสม โอเค